ก็สวัสดีนะครับมิตรรักและแฟนเพลงนะครับ FC เป็นที่รักทุกคนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ออกมาหาผึ้งหาแมงนะครับ เห็นผึ้งก็มาทำคบนะครับคบก็เรียบร้อยนะครับ เตรียมอุปกรณ์เตรียมถุงนะครับปัดน้ำนะครับ มีดกรรไกรนะครับ ชีวิตก็ เรียกว่า นะครับอยู่ไปตามอัตภาพนะครับ หาผึ้งหาแมงไปนะครับ ไม่ต้องมามากมายครับวันละ400 500นะครับ วันละลังสองลังเนี่ยนะครับเอาแค่พออยู่ได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากนะครับ ชอบก็ กดเป็นกำลังใจนะครับถูกใจก็กดแชร์นะครับ หรือว่าจะกดไลค์นะครับจะกด Subscribe จะกดกระดิ่งนะครับ ก็ตามสบายนะครับ เวลาลงคลิปต่อไปเราจะได้เจอกันนะครับ จะได้เห็นนะครับ วิถีของการทำมาหากินแบบโคกๆป่าๆนะครับ อยู่แบบบ้านๆนะครับ หาแบบพานแก่ๆนะครับ กินเกสรป่านะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับสองรังนะครับสวยๆนะครับ อยู่ก็ ไม่ไกลกันเยอะนะครับ ก็ประมาณสัก น่าจะ100 กว่าเมตรนะครับ ไปเดินแล้วก็เจอสองรังนะครับ แล้วก็ออกมานะครับรังแรกเนี่ยมันอยู่ติด ทางเนี่ยนะครับใกล้ๆรถเนี่ยนะครับ แล้วก็รังที่สองจะเข้าไปลึกนิดนึงนะครับ จะเข้าไปเอารังไกลก่อนแล้วก็จะออกมาเอาข้างนอกนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ทั้งสองรัง ไปครับ พาไปชม นะครับ รังมันสวยไหมนะครับรังมันขาวรังมันใหญ่ไหม นะครับ ใบไม้สวยเลยนะครับ มองดีนะ มองไม่ดีเดี๋ยวมันจะหล่นใส่หัวนะครับ หล่นตุ๊บลงมาใส่หัว อุ้ยเก๋า ผึ้งเก๋า ถอดมันแล้ววะ ไม่มาสักที อู้เก่าโพด น้ำมีไหม เอาบ่ เอาอยู่บ่ เอาจนดู สะสมสะสม น้ำไม่ค่อยดี ใส่ลูกแป๊บผมมา น้ำจักมีบ่ โอ้ไม่มี ได้หน่วยหนึ่งครับ โอ้แคบ สิเอาอหยังล่ะครับ เอาหมดแผ่นเลยไหม ปาดลงไปก่อน นะครับ โอ้ พอได้ตัวนี้ ไม่ได้เข้ามาสักที ต่อกินพึ่งเท่าหมด โอ้ อ๋อยังมีเวลาครับ โอ้ว่ามันเกะกะเลยเนาะ อ้าว ลงบัดที่นี่ ดีใจหมด นึกว่าแต่ผึ้งไหม้ นึกว่าแต่ลูกขาวจั๊วะ ออกกินแก่งัก บนยอดไม้เด้อครับเด้อ ไปหาทำเล่นเด้อนี่ นะครับ คนไม่แข็งต้นไม้ อย่าไปเลียนแบบเด้อครับเด้อ ทรงตัวไม่เป็นนี่ นะครับ อ่ะ ครับผม นะครับ ก็ผึ้งแก่ๆนะครับ นึกว่าแต่ไอ้จะขาวจั๊วะขาวจั๊วะ นึกว่าแต่นางฟ้านะครับ ที่ไหนได้ โอ้โห ไม่ได้เข้ามาสักทีนะครับ น้ำก็ได้ใส่กาแฟถ้วยหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับ มันอย่างว่าแหละครับ มันต้องเสี่ยง มันต้องเสี่ยงนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้นะครับ ถ้าไม่ขึ้นมาดูนะครับ ก็ยังไงก็ฝากนะครับ คลิปนี้ถูกอกถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กลิ่นเกสรป่าโดยพรานผึ้งพงษ์ ทศานป่าแดก คลิปนี้ก็เอาแต่พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็ยังว่ากันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม